วิธีทำรายการขายแบบใช้โปรโมชั่นเสริม โปรโมชั่นของเรานะคะ ก็มีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือโปรโมชั่นเสริมนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวโปรโมชั่นเสริมนี้นะคะ เจ้าของร้านหรือพนักงานนะคะ สามารถที่จะตั้งค่าในการใช้งานโปรโมชั่นเสริมหรือว่าสร้างโปรโมชั่นเสริมนะคะ ได้ผ่านทางตัว BlueStat Manager App นะคะ ซึ่งหลังจากที่เราสร้างตัวโปรโมชั่นเสริมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานผ่านเครื่อง BlueStat กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ การใช้งานตัวโปรโมชั่นเสริมเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นนะคะในหน้าคิดเงินนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนนี้นะคะ พนักงานจะต้องทำการกดออเดอร์ที่ต้องการทำการสั่งซื้อไปก่อนนะคะ เมื่อออเดอร์อยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบความเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ ให้กดปุ่มคิดเงินเลยค่ะ เราจะสังเกตค่ะว่าจะมีส่วนที่ใหญ่ที่สุดของตรงกลางตรงนี้นะคะ ปุ่มโปรโมชั่นค่ะจะขึ้นอยู่ตรงนี้เป็นส่วนของโปรโมชั่นเสริม ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น list นะคะสำหรับตัวโปรโมชั่นเสริมที่เจ้าของร้านทำการตั้งค่าไว้นะคะ โดยโปรโมชั่นเสริมเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 3 รูปแบบเนาะรูปแบบแรกคือเป็นส่วนลดแบบเงินสดค่ะ รูปแบบที่ 2 คือส่วนลดแบบเปอร์เซ็นต์และรูปแบบสุดท้ายคือของแถมแบบสินค้าค่ะ สมมุตินะคะว่าวันนี้เตยเพิ่งเปิดร้านใหม่ครั้งแรกเลย แล้วก็อยากจะให้ส่วนลดแก่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะคะ ก็จะเป็นส่วนลดแบบเงินสด 100 บาทตรงนี้นะคะ จะอยู่ด้านบนนี้เลย เรากดเข้าไปเลยค่ะ ส่วนลด 100 บาท แล้วก็กดยืนยันค่ะ สังเกตทางด้านซ้ายมือจะมีส่วนลด 100 บาท ตามจำนวนยอดรวมที่ได้รับส่วนลดแล้วนะคะ ทีนี้ความพิเศษของโปรโมชั่นเสริมก็คือใน 1 ออเดอร์สามารถที่จะ on top โปรโมชั่นต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ อย่างเช่น ตอนนี้นะคะมีส่วนลดโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ 100 บาทแล้วนะคะ สมมุติเตยรู้สึกว่าเราสนิทกับลูกค้าคนนี้อยากจะมอบน้ำส้มให้เขาอีกแก้วหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะมากดของแถมเป็นน้ำส้มฟรี 1 แก้วได้อีก 1 ครั้งค่ะทำการกดบวกตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นให้กดปุ่มยืนยันค่ะ จากนั้นนะคะทางด้านซ้ายมือก็จะปรากฏเหมือนกันค่ะว่าน้ำส้มฟรี 1 แก้ว แล้วก็โปรโมชั่นเสริมเนี่ยไม่ได้จำกัดว่าจะใช้ได้แค่ 1 หรือ 2 โปรโมชั่นนะคะ สามารถ on top ได้ไม่จำกัดเลย แต่ข้อที่ควรระวังตรงนี้นะคะก็คือร้านค้าจะต้องมีการจัดเรียงลำดับในเรื่องของการใช้โปรโมชั่นให้ถูกต้องด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการคิดเงินทั่วไปค่ะ สมมุติว่าออเดอร์นี้กดเลือกเป็นจ่ายโดยพร้อมเพย์แล้วกันนะคะ กดยืนยันรับเงิน หลังจากนั้นนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้กดยืนยันรับเงินและเปิดช่องทอนเงินค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ ความพิเศษของใบเสร็จฉบับนี้นะคะ ใบเสร็จฉบับนี้จะมีข้อมูลของโปรโมชั่นเสริม บอกครบถ้วนเลยค่ะว่าลูกค้าเนี่ยได้รับของแถมหรือว่าโปรโมชั่นส่วนลดยังไงบ้างนะคะ และนี่ก็คือวิธีทำรายการขายแบบใช้โปรโมชั่นเสริมค่ะ BlueStat เพื่อนซีธุรกิจคุณ